มันเหมือนกับโรคติดต่อ นะครับเพราะฉะนั้น
ฮะ
ประเด็นจริงๆปัญหาเหมือนกันคือว่ารายได้ไม่พอกับรายจ่าย อันนี้เหมือนกันเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเข้าขอความช่วยเหลือจาก
อือฮึ ครับ
Section 114 Section 114 หมายความว่าเมื่อเข้าไปสู่ Section นี้แล้วก็คือหยุดจ่าย ยกเว้น2กรณีที่ยังต้องจ่ายอยู่ก็คือ1เงินทุนช่วยเหลือพวก vulnerable คือพวกที่เรียกว่าอยู่ในฐานะลำบาก นะครับซึ่งจำเป็นต้องอุดหนุนเขา กับอีกอันหนึ่งเขาเรียก statutory service ก็คือเป็นบริการสาธารณะซึ่งจำเป็นต้อง maintain อยู่อย่างอื่นเนี่ยพูดง่ายหยุดจ่ายได้ นะแต่2ประเด็นนี้ยังไงต้องจ่ายอยู่โอเคอันนี้คือ section 14นะครับ114นะครับซึ่งตัวเบอร์มิงแฮมก่อนหน้านี้ก็ได้ขอความช่วยเหลือตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ น็อตติงแฮม Council ก็ใช้ลักษณะอย่างเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นบอกได้อย่างเดียวรายได้ไม่พอกับรายจ่ายพวกการบริหาร ทีนี้ถามว่า อะไรฮะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดรายได้ไม่พอกับรายจ่าย อันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าโดยภาพรวมแล้ว เศรษฐกิจของอังกฤษนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย นะโดยภาพรวมเราจะเห็นว่าเราเจอปัญหาเรื่องโควิด แล้วก็ที่สำคัญก็คืออังกฤษออกจากเรื่องของอะไรครับตัว Brexit ซึ่งทำให้ ขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยลดลง เพราะฉะนั้นการขยายตัวของเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าอะไรครับ แย่โดยเฉลี่ยบวกกับเรื่องของอะไรครับเงินเฟ้อขึ้นสูง10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้นะครับดอกเบี้ยก็ขึ้นสูงสูงสุดในประวัติการเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีมันก็เป็นภาพสะท้อนของตัวสหภาพราชอาณาจักรว่าเฮ้มันมีปัญหา ฉะนั้นไอ้ตัว ท้องถิ่นเนี่ย มันก็มีเงินอยู่2 1 1เป็นเงินที่สภาท้องถิ่นเนี่ยจัดเก็บ นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเงินจากส่วนกลาง ที่ช่วยให้ เพราะฉะนั้นออกมาแบบนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงทำให้เกิดการล้มละลาย นะครับในกรณีของ น็อตติงแฮม นะฮะซึ่งมีรายได้ไม่พอรายจ่ายข้อแรกเลย ในระยะหลังเนี่ยนะครับ ก็ เรื่องของอะไรครับ ทางอังกฤษเนี่ยมันเป็นประเทศที่เขาเรียกรัฐสวัสดิการ ให้ความช่วยเหลือต่างๆเยอะแยะมาก พอเป็นรัฐสวัสดิการเนี่ยในระยะหลัง ไอ้ตัวค่าสวัสดิการก็เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสวัสดิการที่เป็นรายจ่ายสำหรับน็อตติงแฮมเยอะก็คือรายจ่ายในการช่วยเหลือพวกเด็ก ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดการขาดดุลเนี่ยเยอะมากเลยเป็นสวัสดิการสำหรับเด็ก สองสวัสดิการสำหรับพวกที่ตกงาน ไม่มีบ้านอยู่ homeless อันนี้ที่สองครับที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้อย่างนั้นอันที่สาม งบประมาณนะครับของเขาเนี่ยส่วนหนึ่ง ก็เอามาถูกกระทบ จากตอนปี 2020 ก็คือมีบริษัทหนึ่ง ชื่อว่า นอตติงแฮม เขาเรียกว่า Robin Hood Energy Robin Hood Energy เนี่ยเป็นบริษัททางด้านพลังงานที่จะช่วยเหลือ นะครับประชาคมในนอตติงแฮม นะซื้อพลังงานได้ถูก นะครับก็มีการช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นที่ล่ำลือมันมากแต่ในที่สุดนะฮะรายจ่ายไม่พอกับรายรับ แต่ที่สุดนอตติงแฮมไอตัวโรบินฮูดก็เจ๊ง นะครับต้องขายกิจการไปอันนี้ที่ทำให้เกิดไอตัวอะไรครับ ไอ council เนี่ยนะครับ ขาดทุนเยอะแยะที่ตรงนี้ อีกอันหนึ่งที่เป็นกระทบก็คือว่าในระยะหลังนะครับ รัฐเนี่ย ลดเรื่องของการให้อุดหนุนกับทางด้านของสภาท้องถิ่นลง ขณะที่รายจ่ายก็เพิ่มขึ้นนะฮะแต่รายรับเนี่ยลดลง นะครับรายจ่ายทางด้านสวัสดิการเพิ่มขึ้นรายรับจากทางด้านกองของฝ่ายรัฐบาลลดลงกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเงินเฟ้อซึ่งทำให้ข้าวของต่างมันแพงขึ้นอันนี้ก็ทำให้รายจ่ายเนี่ยขึ้นมาเยอะกับอีกส่วนหนึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการบริหารการจัดการของคณะมนตรีเขาเรียก council เนี่ยนะครับก็คือองค์กรท้องถิ่นเนี่ยนะมันมีประเด็นปัญหาคือ ใช้จ่ายโดยไม่ได้ ดูมันยากมันยัง เพราะฉะนั้นพูดจริงเป็นการใช้จ่ายเกินควรเนี่ย อันนี้ก็เป็นสาเหตุ 5-6 ประการนะครับที่มาถึงจุดหนึ่งมีรายรับไม่พอกับรายจ่ายและในที่สุดต้องประกาศขออะไรครับขอเบี้ยหนี้นะครับก็คือขอเข้าสู่ไอ้ section 114 ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและอันนี้อาจจะกล่าวได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนอตติงแฮมน่ะ คงจะไม่ใช่เป็นเหตุการณ์แล้วก็จบลงตรงนี้ มันยังมีอีกหลายหลาย council นะครับที่อยู่ในสภาพย่อมแย่ และอย่าลืมว่าเศรษฐกิจของอังกฤษ ในปีนี้ตัวเลขที่ออกมาวันสองวันนี้นะครับก็ออกมานะฮะว่าปรากฏว่าเดือนตุลาเนี่ย ไอ้ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยนะครับอยู่ในลักษณะที่อะไรครับ ติดลบประมาณ 0.2 0.3 ซึ่งจะทำให้ทั้งปีเนี่ยอัตราการเติบโตคง อาจจะติดลบนิดหน่อย นะครับคือว่าเป็น recession นิดหน่อยหรืออาจจะไม่แต่ก็ถือว่าต่ำมาก นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับ ดอกเบี้ยยังคงเงินเฟ้อเนี่ยลดลงเยอะจริงแต่ดอกเบี้ยยังคงตัวอยู่ระดับสูง นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอะไรครับความสามารถการรายจ่ายด้านต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้ประชาชนเนี่ยมีความเดือดร้อนขึ้นมาที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในแง่ของตัวอังกฤษเองตัวธนาคารอันตัวอะไรครับรัฐบาลกลางเองก็เจอประเด็นปัญหามีข้อจำกัดที่ตรงนี้จนกระทั่งคะแนนเสียงของในพรรคที่จะมีการเลือกตั้งปีหน้าเนี่ยนะครับฝ่ายทางด้านของพรรคเลเบอร์เนี่ยนำไปเยอะแยะมากเลยนะครับแต่ไอ้นอตติงแฮมนี่ตลกรัฐบาลที่ท้องถิ่นนะคือพรรคเลเบอร์ ไม่ใช่พรรคคอนเซอร์เวทีฟนะครับที่กำลังดูอยู่นะครับแต่ว่าในระดับของประเทศเนี่ย
อืม
พรรคของสุนัขก็คือคอนเซอร์เวทีฟเนี่ยยังอะไรครับยังถูกทิ้งจากพรรคเลเบอร์เนื่องจากประเด็นปัญหาเศรษฐกิจที่เราได้พูดถึงครับ
เอ๊ะแต่อย่างกรณีของเบอร์มิงแฮมอะครับพอเขาเข้าไอ้ตัวมาตราตรงเนี้ยครับ14เนี่ยแล้วก็มีการประกาศตัวล้มละลายไปเนี่ยผลตามมามันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์พอดีข่าวมันเงียบไปเลยอะครับ
อันนี้ก็เหมือนกับทุกประเทศนะครับพอหยุดปั๊บคุณก็ต้องบริหารไอ้ตัวอะไรครับรัฐบาลก็จะมีตั้งคณะ
รัดเข็มขัดอย่างเงี้ยนะครับอืม
commissioner เข้าไปดูแล แล้วก็จะมีการดูแลขนาดเดียวกันนะฮะก็คงจะทำเหมือนกับว่าหนึ่งนะครับจะต้องหนึ่งหาทางลดรายจ่ายสองทำยังไงถึงจะเพิ่มรายรับ
ครับ อืม
นะครับเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็บางส่วนที่ไม่พอ รัฐบาลกลางอาจจะช่วยชั่วคราวนะครับก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับกรณีของไทยเราเจอปัญหา IMF เพียงแต่ว่ารัฐบาลกลางอาจจะทำหน้าที่เหมือนกับ IMF นิดหน่อยบ้างแต่ว่าต้องเข้าไปบริหารในการจัดการนะครับเพื่อที่จะอะไรครับลดรายจ่ายเพิ่มรายรับอะไรที่ไม่สำคัญก็ตัดออกแล้วก็พยายามที่จะอะไรครับ ทำให้ตัวงบประมาณเนี่ยนะครับให้กลับมาจากการขาดดุลเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ แต่ละ council เนี่ย มาถึงจุดหนึ่งต้องมีการทำแต่อย่างน้อยที่สุดแต่ในระยะแรกก็จะมี commissioner เนี่ยเข้าไปตรวจดูแล้วก็เข้าไปตรวจดูว่ามันมีการบริหารในลักษณะที่มันอะไรครับ มีประเด็นปัญหาทางด้านความโปร่งใสไหมทำอะไรต่างเหล่านี้อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการดูแลครับ
แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเหมือนกับที่หลายฝ่ายคาดการณ์แล้วก็เหมือนที่อาจารย์บอกว่ามันจะมีอีกหลายเมืองที่อาจจะเจอปัญหาเนี่ยสุดท้ายมันอาจจะฉุดทำให้เศรษฐกิจทั้งประเทศเนี่ยอันนี้อาจจะอยู่ในจุดที่ถือว่าวิกฤตไหมครับอาจารย์หรือมันยังไกลเกินกว่าที่เราจะพูดถึงในจุดนั้น
เท่าที่ผมคิดว่ามันยังไกลไปกว่าที่เราพูดถึงคงจำวิธีการวิเคราะห์ของอาจารย์ก็คือว่าจะไม่อยู่ดีๆเขาเรียก
ครับ
speculate คือจากจุดนี้ไปเพิ่มเรื่องอะไรครับไปเพิ่มถึงจุด 5.6 คุณจำได้ไหมครับว่าเวลาสัมภาษณ์อาจารย์หลายเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องแรกเลยจำได้ที่ธนาคารของอเมริกา จำได้ไหมครับที่ตอนนั้นโอ้โหใครต่อใครบอกจะล่มผมยังขำอยู่เลยผมว่านี่มันมองไกลเกินไปนะครับบางคนก็ไปวิเคราะห์ด้วยกันสหภาพยุโรปจะพังผมก็บอกอันนี้มันไกลเกินไปนะครับเพราะว่ามันยังมองไม่เห็นนะครับอันที่สองพอมีการลบเรื่องยูเครนก็มีการพูดถึงสงครามโลกผมก็พูดมันเกินไปหรือเรื่องไม่กระทั่งเรื่องฮามาสจำได้ไหมครับโอ้โหในระยะแรกตีออกเลยจะเกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับอะไรครับกลุ่ม อะไรครับกลุ่มทางด้านถืออาวุธแล้วก็จากทางด้านของอะไรครับจากเรื่องของ อิหร่านบางคนก็ไปถึงสงครามโลกผมบอกอันนี้มันไกลเกินไปคือเวลาที่เราวิเคราะห์นะครับถ้าเราวิเคราะห์ไกลเกินไปเขาเรียก speculate ก็คือเอาความรู้สึกของตัวเองเข้าไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องยึดออกมาว่าหน้าจุดนี้จะเป็นยังไงบ้างอย่างเห็นฮามาสครับในที่สุดก็จบลงที่เขาเรียกว่า scenario ก็คือฉากทัศน์ที่หนึ่งก็คือเป็นการรบระหว่างอิสราเอลกับทางด้านของฮามาสและตอนนี้ ก็ ผ่านไป 70% แล้วผมคิดว่าเดือนมกราเนี่ย จะลดความเข้มข้นลงตอนนี้เขาก็นะบรรลุเป้าหมายในระดับหนึ่งก็คือทำลายกำลังของฮามาสไปได้ไม่น้อยพอสมควรแต่ว่ายังไม่จบเพราะฉะนั้นก็ยังมีการเล่นหนักต่อไปนะฮะแต่ว่ามันจะคงไม่ขยายไปสู่เรื่องของเฮสโบร็อกทำอะไรต่างเหล่านี้แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้มันไม่มีอะไร 100% การวินิจฉัยต้องตั้งอยู่บนสัมฐานก็เรียกว่าความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์เพราะมองจากอันนี้ความเป็นไปได้ที่หน้าจุดนี้มันยังอธิบายได้ง่ายไอ้ก่อนที่กำลังร้อนๆสิมันจะบอกว่าเฮ้ยจะไม่ขยายเนี่ยทุกคนจะบอกเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ทำท่าจะเกิดสงครามโลกแต่ตอนนี้ทุกคนก็ยังเงียบลงนะครับแต่ก็บอกว่ามันยังไว้ใจไม่ได้แต่โอกาสจะขยายไปสู่การรบในระดับระหว่างพวกเฮสโบร็อกอะไรเนี่ยมันยังเรียกว่ายังไปไม่ถึงแต่ก็มีหึ่มๆอยู่ทางเหนือของเลบานอนครับส่วนไปด้านของตุรกีไอ้โทษอิหร่านไม่ต้องพูดถึงยังไปไม่ถึงครับนะครับเช่นเดียวกันครับในเรื่องของน็อตติงแฮมเนี่ยผมขอบอกได้ว่ามันไม่ได้จบแค่นี้ มันก็ยังมีไอ้พวก council อีกหลายแห่งนะครับที่กำลังเจอปัญหาแต่ว่าไม่ใช่ทุกแห่งจะต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือ114แต่ว่าในไงก็ตามผลกระทบตัวนี้ก็คงจะไม่ทำให้เกิดวิกฤตเป็นภาพใหญ่ของอะไรครับของสหภาพยุโรปไอ้โทษนะของอังกฤษครับนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูจากข้อมูลต่างๆเหล่านี้เพราะอาจารย์ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้สังเกตดูในน็อตติงแฮมเนี่ยข้อมูลเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะฮะก็มีออกมาข่าวสารอยู่เพียงวันสองวันแล้วก็เงียบไปเลยนะครับแต่ก็ต้องไปดู ในบางส่วนแต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่นะฮะอย่างอาจารย์จะติดตามเรื่องของอะไรครับภายในเชี่ยวไทม์ซึ่งเป็นของอังกฤษเนี่ยนะครับก็ยังมีการพูดน็อตติงแฮมประมาณครั้งเดียว นะครับแล้วก็ดูเรื่องของอะไรครับเรื่องของ Wall Street Journal Bloomberg เรื่องของอะไรครับเรื่องของไอ้ทางด้านอะไรครับทางด้านของ หนังสือพิมพ์เลอมงของฝรั่งเศส ของสเปนอิตาลีเยอรมันก็อ่านเพราะฉะนั้นในนี้จะบอกได้เลยบอกว่าเรื่องนี้สำคัญไม่สำคัญในกรณีน็อตติงแฮมนะครับจะ มีน้อยมากครับนะครับที่มีการพูดถึงที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าความสำคัญที่มันจะระเบิดต่างๆเหล่านี้มันมีข้อจำกัดมากนะครับมีการพูดกันถึงในบางส่วนเท่านั้นเองครับ
อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้ถ้าโอ้แต่อันนี้อาจารย์อาจจะตอบแล้วนะครับเขาบอกว่าบางเมืองอันนี้ย้อนกลับไปที่ประเด็นแรกย้อนกลับไปบางเมืองของประเทศอังกฤษเนี่ยที่ดูจะมีปัญหานะครับแล้วประเทศอื่นๆเมืองเล็กๆเนี่ย มันกำลังเจอปัญหาคล้ายๆกันหรือไม่ มันใช้ระบบเดียวกันหรือไม่แต่ไม่ได้บอกประเทศไหนนะครับ
ผมขอเรียนแต่ละประเทศ
อาจจะหมายถึงยุโรป
แต่ละประเทศไม่เหมือนกัน คือในบางประเทศเนี่ยมันเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าเป็นการรวมเป็นศูนย์กลาง พอรวมเป็นศูนย์กลางปั๊บเนี่ยนะครับ ทางเรื่องของรายได้ต่างๆเหล่านี้มันก็มาจากตัวศูนย์กลางเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกับในบางประเทศบางประเทศเนี่ยอาจจะเกิดได้อย่างในอเมริกาเนี่ยเป็นสหพันธรัฐเนี่ย นะครับเราจะเห็นว่าบางแห่งจำได้ไหมแคลิฟอร์เนียเนี่ยเคยเกิดปัญหาหนักมากเลย นะครับโอ้โหนะครับเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยของประเทศสหพันธรัฐเนี่ยก็มาจากรายได้ที่ มาจากการหาภายในรัฐของตัวเองนะครับนั่นมีบางส่วนมาจากส่วนกลางในสเปนแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสหพันธรัฐแต่สเปนเป็นประเทศที่ท้องถิ่นนะครับ มาปกครองตนเองอย่างเข้มข้นมากเลยนะถึงกับเรียกว่าอะไรครับภาษาท้องถิ่นนะเป็นภาษาทางการร่วมกันเลยเขาเรียกว่า co-language ไม่ใช่ภาษาสเปนอย่างเดียวถ้าไปที่คาตาลูญาภาษาร่วมนะครับก็คือภาษาคาตาลังไปที่กาลิเซียภาษาร่วมกาเยโก นะครับไปที่ไปส์บัสโกเพราะฉะนั้นของเขาก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นก็มีส่วนหนึ่งครับที่บางทีมีปัญหาโดยเฉพาะตอนที่ช่วงเกิดโควิดหรือช่วงก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาจนกระทั่งเกิดปัญหาว่า ทางด้านของอะไรครับทางด้านของรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยพอแย่ปั๊บนะครับหนึ่งในนั้นก็คืออยากจะถอนตัวออกออกจากอะไรครับออกจากสเปนทำให้เกิดการปัญหาแยกแผ่นดินเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันครับนะครับเพราะฉะนั้นอังกฤษก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าอังกฤษไม่ได้เป็นสหพันธรัฐนะครับยังเป็นรัฐเดี่ยวแต่ก็มีการปกครองท้องถิ่นที่เป็นอิสระในระดับหนึ่งครับ